สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดอุดรนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาจอดรถนอนที่จังหวัดอุดรนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปจอดนอนที่ไหน มาอุดรหลายครั้งแล้วนะครับ มาแต่ละครั้งก็จะนอนโรงแรมนะครับ นอนโรงแรมหรือนอนอพาร์ตเมนต์ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองอุดรครับทุกคน วันนี้เราคงได้จอดรถนอนกันที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับที่สามารถ จอดพักรถได้ ก็เลยคุยกันกับออฟว่าจะจอดรถ นะครับ นอนที่นี่ คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่เลยที่ศาลหลักเมืองนะครับ มาขอนอนกับ เจ้าพ่อศาลหลักเมืองกัน ในระหว่างพักรถทุกคนฝนตกครับ ชีวิตการเดินทางของเรา จะบอกว่าเราเล่ร่อนก็ไม่ใช่นะครับ
ก็ใช่น่ะนะ อะไรจะบอก
<laughs> พูดได้ดูดี
เราไม่จำเป็นต้องปิดท้ายใช่ป่ะ
ไม่ปิดก็ได้มั้ง
เออมันแค่ฝนมันไม่ฝาก
อยู่กับบรรยากาศฝนตกครับทุกคน บรรยากาศดีมากพูดเข้าข้างตัวเอง <laughs> ฝนตกครับทุกคน มันก็เลือกไม่ได้ครับ เราเลือกได้คือเราอยู่บนรถอย่างเดียวตอนนี้ อันนี้ปิดรถแล้วฝนตก ไงบ้างแม่
เนี่ยน้ำเริ่มไหลย้อยจากประตู เฟี้ยวกว่าพี่ก็ไม่มีแล้วน้องลุงบอก
นี่ที่เขาเดินตากฝน คือที่นี่นะครับมันเป็นพื้นที่น่าจะจอดรถได้เนอะแม่เนาะ
เป็นพื้นที่ของเทศบาลเปล่า
ใช่ครับเราคิดว่า น่าจะจอดนอนได้เราก็เลย วางแผนว่าจะนอนที่นี่กันเลยคืนนี้ครับ กะเพราเจ้กล่องละ25 บาท อร่อย มากินข้าวกับกะเพรา 35 บาท ยังเยอะเลย เนี่ยถ้าแบบกินกับหมูนะ หมูรวนนะ
เอาไม่ถึงเนาะ
เมื่อกี้ฟ้าร้องครับทุกคน มันตกใจฟ้าร้องมากนะครับแล้วก็เลย เก็บกล้องเมื่อกี้ ใน ปลากระป๋องกิมจินะครับแล้วก็ กะเพราเจ อร่อยอร่อยเลยนะทุกคน ตอนนี้เราก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ ฟ้าร้องเสียงดังมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะครับแล้วก็จะกลับมาจอดนอนที่นี่ ที่นี่ก็บรรยากาศดีครับ ก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลย คือถ้าใครที่มาอุดร ถ้าหาที่พักรถก็ลองขับ รถเข้ามาดูที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้เราจะไปอาบน้ำกันนะครับแล้วก็จะกลับมาจอดรถนอนที่นี่วันนี้ก็อากาศดีครับฝนตก ยามเย็น บรรยากาศ ลมเย็นๆนะครับก็การนอนก็เหมือนเดิมเรานอนง่ายๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายแต่ก็นอนแบบเรียบๆไปง่ายเลย อากาศดีครับทุกคนวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันแล้ว ตอนนี้เราจะไปอาบน้ำนะครับ ก็ คงต้องอาบน้ำปั๊ม ง่ายที่สุดสำหรับการเดินทางก็คือการอาบน้ำ ปั๊ม วันนี้เราจะไปอาบน้ำปั๊มไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราขับรถเข้ามาในเมือง ในเมืองก็มีปั๊มเยอะครับ สรุปเรา ได้มาอาบปั๊มนี้นะครับปั๊มเมื่อกี้ อาบไม่ได้ ก็เลยขับรถมาอาบปั๊มนี้แล้วก็อันนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปจอดนอนกัน คือการท่องเที่ยวสไตล์เรามัน ต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่แบบ เรียบง่ายจริงๆนะครับเพราะว่าถ้า อาบน้ำบนรถไม่ได้ผมก็อาบน้ำตาม ห้องน้ำสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำปั๊มหรือห้องน้ำสวนสาธารณะ หรือเป็นห้องน้ำที่ บางปั๊มมีที่เป็นห้องอาบน้ำเลยนะครับอย่างปั๊ม PT พวกนี้ครับ PT ปั๊มเชลที่เป็นจุดพักรถของ รถบรรทุกพวกนี้ก็จะมีห้องอาบน้ำแบบอย่างดีเลยนะครับ สำหรับตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขับรถกลับไปจอดที่เราจอดทานข้าวเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เซ็ตรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการนอน ที่อุดรวันนี้เราก็จอดนอนที่ข้างศาลหลักเมืองนะครับก็ง่ายๆครับเซ็ตรถเรียบร้อย ที่เหลือก็นอน ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ กำลังสิ้นแสง นู้นดูกันเห็นแสงพระอาทิตย์ข้างหลังไหมครับ ตั้งแต่มีรถตู้คันนี้ทำให้เราแบบ เดินทางไปไหนมาไหนได้ สะดวกสบายมาก ที่นอนบนรถครับ <laughs> ที่บอกสะดวกสบาย คือตอนนี้ก็ เป็นเวลาพักผ่อนของเราแล้วนะครับ
ทำไมไม่เห็น ตกแล้วนะ
บรรยากาศยามเช้านะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 นนะครับ เมื่อกี้ผมเข็นรถ <laughs> มาจอดในร่ม แล้วก็จะเก็บของกัน เมื่อคืนอากาศดีครับ นอนหลับสบายมากเลย